ครับผมอยู่กับผมนะครับเซลล์เอกนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะได้เดินทางมาทางอำเภอบุณฑริกนะครับหลายคนก็คงจะหว่านข้าวหว่านน้ำเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้ก็ฝนบ่ค่อยตกเนาะหว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับมื้อนี้นะครับมาส่งแทรกเตอร์ L32 นะครับรถคันนี้นะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง3ชิ้นนะครับผ่อนสบายๆนะครับลูกค้าดาวน์สูงถึง 50%นะครับก็เลยผ่อนแบบปีละเทื่อนะครับอุปกรณ์3ชิ้นก็จะมีใบมีดนะครับแล้วก็ผานนะครับแล้วก็ โรตารี่นะครับตัวนี้ผ่อนปีละนะครับ 69,000 บาทนะครับก็ผ่อนอยู่ที่7ปีนะครับก็คือผ่อนสบายๆเลยแหละนะครับจริงๆลูกค้าเคยใช้รถไถตัวใหญ่มาก่อนนะครับเป็น ของยี่ห้ออื่นนะครับเป็นประมาณ60แรงนะครับบอกว่ามันใหญ่ไปนะครับลงนาบ่ค่อยได้ติดลมนะครับก็เลยขายออกนะครับก็มาซื้อตัวเนี้ยนะครับ32เพราะว่าลูกค้าว่าค่างวดบ่แพงนะครับแล้วก็ น้ำหนักเบานะครับจะใส่เน้นในการใช้งานตัวนี้ลูกค้าก็คือมาลองขับเลยนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่นเคยขับมาก่อนละนะครับทดลองขับเลยว่า L32 เนี่ยเจ๋งปานใดนะครับก็เลยเทื่อแรกเนี่ย ลูกค้านี่เคยบอกว่าเคยใส่ของพ่อเฒ่ามาก่อนแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็น รถใหม่นะครับลองขับเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะครับก็ขอให้ลูกค้าร่ำรวยเงินทองนะครับ